นึ่งข้าวก่ำพี่น้อง นี่ ติดฮวดแล้ว ข้าวเหนียวดำ ไปใส่หน้ากล้องเหลืองเบิดหรอ สมัยก่อนใส่โบม ข้าวเหนียวดำ ชาวดอย สั่งมา ต้องผสมกับข้าวขาวพี่น้อง มันจั่งอ่อน ถ้านึ่งแต่ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำก็บ่อ่อน ถ้าเป็นข้าวเหนียวดำของอีสานนั่น อ่อนเบิด บ่แข็ง ซุมื้อนี้เฮ็ดอิหยังก็อยากได้กินเบิด สั่งในออนไลน์ มีเบิด ที่จริงต้องมีไม้ค้อนล่ามมาใส่ สมัยก่อนใส่โบม อันนี้ซื้อกระด้งมาจากอีสานพุ้นเนี่ย เนี่ย อ่อนอยู่ถ้าใส่กับข้าวขาว ข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำ